สวัสดีครับเจอช่องไกด์เออาสามาเที่ยวเลยนะครับ วันนี้เอก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่โบราณสถานเมืองคูบัวนะครับ อยู่ที่วัดโขงสุวรรณคีรีครับอำเภอเมืองจังหวัดจังหวัดราชบุรีครับ ก็ที่นี่ก็จะเป็นโบราณสถานอายุ ประมาณ สองพัน ปีนะครับ เป็นโบราณสถานสำคัญของเมืองทวารวดีแห่งหนึ่งนะครับ สำหรับประวัติความเป็นมาจะเป็นยังไงนั้น เชิญตามเอมาชมกันได้เลยครับ เข้ามาเพื่อนๆก็จะเห็นเป็นบรรยากาศคล้ายๆทางเหนือเลยครับ แต่เพื่อนๆจะงงหรือเปล่าครับว่าที่นี่ไม่ใช่เมืองเหนือนะครับ ที่นี่อยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับ แต่ทำไมที่นี่ถึงคล้ายกับภาคเหนือของประเทศไทยมาก เดี๋ยวเอจะเล่าประวัติให้เพื่อนๆฟังครับ ก่อนก่อนอื่นเราไปชมโบราณสถานสำคัญของวัดโขงสุวรรณคีรีก่อนนะครับ คือโบราณสถานเมืองคูบัวครับ ซึ่งอยู่ข้างหลังเอตรงนี้ครับ ตามกันมาได้เลยครับ ครับ ตอนนี้เอก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่หน้า เจดีย์ องค์ใหญ่แห่งเมืองคูบัวนะครับ ก็อยู่ในวัดโขงสุวรรณคีรีนะครับ ไม่ได้อยู่ที่วัดคูบัวนะครับ เจดีย์เมืองคูบัวสันนิษฐานว่าสร้างในพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบหก ครับ สร้างในสมัยทวารวดีครับ และเจดีย์แห่งนี้เพื่อนๆสามารถขึ้นไปข้างบนได้ด้วยนะครับ ตามเอกันมาได้เลยครับ ตอนนี้เอก็อยู่บนยอดเจดีย์เมืองคูบัวแล้วนะครับ ก็คือตรงข้างหลังเนี้ยที่เป็นแท่นเนี่ยก็คือจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปดั้งเดิมนะครับ สมัยโบราณ สมัยทวารวดีครับ แต่ในปัจจุบันพระพุทธรูปได้ผุพังไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าด้วยระยะเวลาที่ยาวนานมาก แล้วก็เมืองแห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้างมาหลายพันปีครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้จะ มีชาวบ้านที่เป็นชนชาติมอญอ่ะอาศัยอยู่ แต่พอ ทะเลอ่ะมันว้าวเข้าไปที่สมุทรสงครามแล้วแต่ก่อนที่เมืองคูบัวจะติดทะเลแต่พอตอนนี้ไม่ติดทะเลแล้วอ่ะ การการค้าตามชายฝั่งมันก็เลยลดความสำคัญลงครับ ก็เลยทำให้ชาวบ้านก็อพยพย้ายถิ่นฐานไป ที่เมืองคูบัวแห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้างมาหลายพันปี สมัยอยุธยาก็ไม่ได้มีใครมาดูแลครับ จนกระทั่งสมัยรัตนโกสินทร์น่ะรัชกาลที่หนึ่งได้ให้พระเจ้ากาวิลาไปตีไปตีเมืองเชียงรุ้งเชียงแสน แล้วก็กวาดต้อนอพยพ ผู้คนชาวลาวยวนหรือชาวไทยยวนน่ะให้มาอยู่ที่ ให้มาอยู่ที่เมืองคูบัวแห่งนี้ครับ เพื่อมาใช้เป็นแรงงาน
หวานนะครับมาร่วมปั่นจักรยาน
ก็นี่แหละครับคือ
ตามรอย
สาเหตุว่าทำไม
อารยธรรม
แถวเมืองคูบัวเนี่ยทั้งทั้งที่อยู่ ภาคตะวันตก แต่ทำไมถึงมีชาวยวนล้านนา
เพจที่หนึ่ง
หรือคนเมืองเหนือเยอะมากเลยครับ
ก่อน
แล้วก็มีวัฒนธรรมไทยยวนเยอะมาก
สามสิบนาที หน้าองค์พระใหญ่
ก็เพราะว่าสาเหตุนี้ครับ
นักปั่นทุก
ด้วยรัชกาลที่หนึ่งได้ไปกวาดต้อนชาวไทยยวนมา
ที่วัดโขง
ไว้ที่เมืองคูบัวแห่งนี้เมื่อสองร้อยกว่าปีก่อนครับ มีหลายวัดที่มีลักษณะศิลปกรรมคล้ายๆกับเมืองเหนือมากครับ
ปั่นไปยังจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ stage ที่สองก็
ก็เลยที่นี่ก็เลยผสมผสานระหว่างศิลปกรรม ทวารวดี
บุรี
มอญดั้งเดิมกับศิลปกรรมไทยยวนในปัจจุบันด้วยครับ
สุพรรณบุรี
ครับ อันนี้ก็บรรยากาศตลาดครับ ตลาดเมืองคูบัวครับ นี่
ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจ
นี่เขาก็มีการซ้อมเต้นเพื่อ
ได้กา บอกใจ
เตรียมงาน
ของเจ้าจะไว้ใจ
ปั่นจักรยานของติ๊กชีโร่ในวันที่ สิบสามกุมภาพันธ์นี้ครับ
ได้ กา
ก็ช่วงกุมช่วงวันวาเลนไทน์ครับ ในอาทิตย์หน้าครับ นี่แหละครับคือสาเหตุที่เอมาที่เมืองคูบัวครับ มาส่องสาวเมืองเหนือ สาวไทยยวนที่เมืองคูบัวราชบุรีไม่ต้องไปไกลครับ ของดีอยู่ใกล้ๆกรุงเทพครับ เสียดายใส่หน้ากากเห็นหน้าไม่ค่อยชัดครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยได้เห็นสาวสวยๆก็ดีต่อใจครับ ครับสำหรับวันนี้เอก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ